แนวข้อสอบที่สองนะครับ การวัดพื้นที่นะครับ การวัดพื้นที่ ข้อที่ห้านะครับ พื้นที่ สิบ ตาราง กิโลเมตร คิดเป็นกี่ตารางเมตรนะครับ สิบ ตารางกิโลเมตร เป็นนะครับ กี่ตารางเมตร โอเคนะครับ เอาเลขสิบมาเขียน ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าใช่ไหม ตารางเมตรก็คือคูณ คูณเท่าไหร่ คูณหนึ่งล้านนะครับ โอเค หน่วยก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นตารางเมตรแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นนะครับ มีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว เจ็ด ตัว หนึ่ง แล้วก็ตามด้วยศูนย์ เจ็ด ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ หน่วยเป็นตารางเมตร ตอบข้อที่สาม ถัดมานะครับ ข้อที่หกนะครับ พื้นที่นะครับ หกสิบ ล้านตารางเมตร คิดเป็นกี่ตารางกิโลเมตรนะครับ อ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ หก นะครับ ตามด้วยศูนย์กี่ตัว เจ็ด ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตารางเมตร เป็นกี่ตารางกิโลเมตร ตัวนี้นะครับ เขาต้องการเปลี่ยนจากตารางเมตรให้กลายเป็นตารางกิโลเมตร ตารางเมตรเนี่ยเล็กกว่านะครับ เราก็หาร หารด้วยอะไร หารด้วยหนึ่งล้านนะครับ หน่วยก็จะอยู่ในรูปของตารางกิโลเมตร ตรงนี้มี ศูนย์เจ็ด ตรงนี้มี ศูนย์หก นะครับ ตัดกันนะครับ ก็เหลือ หกสิบ นะครับ ตารางกิโลเมตร ข้อนี้ตอบข้อที่สาม